ได้ครับพี่น้อง45ทะเบียนรถออกมาแล้ว
เอานกออกมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอานกออกมาก่อนครับ
เดี๋ยวจะเบิ่งพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ค่ะงวดนี้
ขี่มาถ่ายคลิปดีๆเนี่ยมันบินตัดหน้ารถไหม
ค่ะ โอ้ยตัวบักใหญ่บ่เป็นตัวน้อยๆ
นกอีหยังอ่ะ
บินมาแนวใด อืม
อุ้ย อุ้ย
อืม
เห็นป่ะ
นกยังนี่
เดี๋ยว กูตัวบักใหญ่เองไหม
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะเป็นตัวน้อยเลยนี่ โอ้ นกยังนี่
โอ้ย
ปาด นกยังพ่อแม่พี่น้อง
นกกดครับนกกด
นกยังนี่
บินตัดหน้ารถครับสงสัยงวดนี้ต้องทะเบียนมาเนาะครับ FC
นกกดบ่คะบ่าวแอม
นกกดนกกดครับ
ปาดตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวบักใหญ่เลยพี่ ทะเบียนรถมี4ตัวครับ FC แต่2ตัวออกไปแล้ว45 45ออกไปแล้วเดี๋ยวมาลุ้นสะอันข้างหน้าแล้วเอ้า เดี๋ยวเอาเพิ่นไปปล่อยก่อน เอาเพิ่นมาทางนี้ก่อน ตรงหน้าครับ
ตัวบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง บินมาตัดหน้าทะเบียนนะคะเนาะ เลขต้องมาแท้ค่ะพ่อแม่พี่น้องทะเบียนรถนั่น2945